กราบสวัสดีนะครับผมมาวันนี้มาอยู่กับผมตัวป่วนสายปั่น channel นะครับผมจัดไปครับไปวันนี้มาอยู่กับเจ้า รักกี้เนโกะเนาะครับผมมาจัดไปครับผมมาวันนี้จะมาโชว์ step ซื้อ free spin เอาละกันนะครับผมมา จัดไปครับผมมาซื้อจัก bet ห้าก็พอละกันนะครับผมมาเป็นจังไดครับผมมา จัดไปครับบังแรกครับผมมาเออไหลไปครับไหลไป อือหือเงียบจ่อยไหมเงียบจ่อยไหมมาดิครับมา ได้สี่ดอกครับผมมา พอได้เล็มอยู่ครับผมไปเรื่อยๆเลยครับผมเป็นจังไดครับรอชมกันครับ ไปเรื่อยๆครับผมโอ้โหคือเงียบเทระเอ้ยไหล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 โอ้โหมาครับเอาคูณก่อนนะครับ คูณน้อยหน่อยครับผมมาดิครับบางนี่ครับผมคูณคูณคูณ มาครับไป มันจะเป็นโอ้โหเกือบไปแล้วครับผมมาเอาคูณไปก่อน จะเอาแต่คูณไม่ได้นะครับผมโอ้โหมาครับคูณมา คูณมาอย่างเดียวเลยโอ้โหบอให้เลยเอามาให้ละให้ละ ให้ละก็ไปเรื่อยๆให้ละก็ไปอีกนิด มาสามสิบสอง เงียบจ่อยเลยโอ้โหเป็นจังไหน บางนี่บางนี่โอ้ไหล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 มาดิครับมาดิครับน้อยๆก็เอาน้อยๆก็เอามาดิครับมาดิครับโอ้โห ขอทุนคืนหน่อยขอทุนคืนหน่อยขอทุนคืนหน่อยมาดิโอ้โหขออีกหนึ่งดอก scatter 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 โอ้โหบอกเข้าเออมาดิครับบายเกิด ยังไงบางนี้บางนี้บางนี้ มาดิ โบกโบกโอ้โหเออมาดิครับมาดิครับรอลุ้น scatter ครับ มาดิครับยังไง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 โอ้โหเงียบใจครับผมมา ได้มาสี่ร้อยสามสิบหกนะครับผมโอ้โห scatter หนึ่งดอกเท่านั้น มาดิมาดิบางนี้โอ้โหได้แต่คูณจริงๆครับผม นะครับรางวัลรวมครับได้สี่ร้อยหกสิบแปดนะครับผมมา ขอย้ำแล้วกันนะครับผมมาย้ำไหม ไม่ย้ำดีกว่าครับผมมาขอเล่นดีกว่าครับผมมา bet สามสิบไปเลยครับสู้ กับเจ้าแมวเหมียวนะครับผมมาดิครับสิบมาสวยคิวมาคิวมาโอ้โหบ่มาเลยครับผม ไปเรื่อยๆครับผมเป็นจังไงบางนี้บางนี้ขอหน่อยละกัน น้อยๆก็เอาครับผมโอ้โหของแท้ครับผมบอกเลยบางนี้บางนี้ครับผมพันสอง โอ้โหรางวัลก้อนโตครับหายากจริงๆครับแบบนี้ครับผมแมวเต็มหน้าอายะ มาดิครับมาดิครับโอ้โหมาดิครับมาดิครับโอ้โหเป็นจังไหนมาดิครับมาดิครับ อีกจักโบดูอีกจักโบดู คือหมุนนานแต่เงียบจ้อยเลยนะครับผมโอ้โหมา bet สี่สิบสักหน่อย เป็นจังไดล่ะครับผม bet สี่สิบโอ้โหไม่มีตัวคูณสวยๆบวกมาเด้ครับผมเออมาเด้ครับมาเด้ครับสุดจัดประหลัดบอกโอ้โหบางนี่บางนี่บางนี่มาอีกพันสองครับผม โอ้มาอีกเท่าไรครับเก้าสิบหกมาอีกดิมาอีกดิมาอีกดิครับผมฝากโอ้โหสวยงามพระรามแปด จัดไปครับรางวัลก้อนโตครับหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบนะครับผมสวยงามอีดีครับผมเป็นจังไหนครับจะสู้หรือจะถอยดีครับผมมา อือ แต่มันก็ไม่ค่อยแตกเท่าไรนะครับผมมายังไงครับกำไร สามพันสี่ร้อย เลยนะครับผมโอ้โหท้อถอยทับดีกว่าแล้วกันนะครับผมมา โอเคพอได้โยกได้เล็มอยู่ครับผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมกับเจ้ารักเก้ในเกะนี่โอ้ย ไปละในเกะมาซานโอ้ยกับเจ้ารักเก้ในโกะนะครับผมมาเล่นมุกครับผมเล่นมุก <laughs> มาครับจัดไปครับผมมากำไรเน้นๆ สามพัน นะครับผมโอเคครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมมาฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยแล้วกันนะครับผมโอเคครับจะขอตัวลาไปก่อนเลยแล้วกันนะครับผมไปก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณครับ